ดีใจครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นครับแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับ
คุณจะพูดดีใจตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ดีใจวนไป
ดีใจครับดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ ซี เจ มอร์ ด้วยครับแล้วก็เพราะว่าเราหลังจากนี้ก็คือเราก็จะมีกิจกรรมที่ไปทำร่วมกับแฟนๆด้วยครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น
ครับ ใช่ ครับ
กิจกรรม
กิจกรรมที่ทำให้ใจฟู
กิจกรรมอะไรคะ
ใช่ เป็นกิจกรรมพาทุกคนไปทำความดีร่วมกันครับ
ครับ
ก็คือจะไปหาน้องๆที่จังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ
ครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่เหมือนกับว่าจริงๆผมมองว่าเป็นโอกาสที่ดีนะ เพราะว่าในหนึ่งปีเนี่ยผมมองว่าพวกเราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปทำกิจกรรมตรงนี้บ่อยๆ ซึ่งทาง ซี เจ มอร์ เนี่ยเขาเปิดโอกาสให้พวกเราสองคน แล้วก็ให้กับผู้โชคดีทุกคนครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆ
ครับ
แล้วก็ไปทำความดีร่วมกับพวกเราครับ
ครับผม
แฟนๆก็คงจะแบบว่าอยากจะไปกับเราด้วยอย่างนี้วันนั้นด้วย
ครับ
ทำบุญร่วมกัน
ครับ
ใช
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็เดือนตุลาก็จริงๆอันนี้เป็นเอ่อแคมเปญฉลองวันเกิดของ
่
ซี เจ มอร์ด้วยครับสิบแปดปีครับใช่แล้วก็เดือนตุลาที่เราจะไปเนี่ยก็เป็นเดือนเกิดของข้าวตังด้วยเนี่ยก็แบบเออแบบ
ใช่ครับครบรอบ สิบแปดปี วันเกิดเขาด้วยอ่า
ก็
รวดไปทำบุญด้วยกันเลยครับผม
ครับ
จริงๆมีโอกาสได้ไปทำบุญสถานเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยบ่อยไหมคะหรือว่าเป็นครั้งแรก
อืม
จริง
นานครับค่อนข้างจะนานแล้ว
นานๆครั้งครับ
อ๋อเราจะไปกับคุณแม่ครับใช่ใช่
ครับ
แต่อันเนี้ยเป็นครั้งครั้งแรกที่เราได้ไปด้วยกันสองคน
ใช่
ครับแล้วก็แฟนคลับอะไรเงี้ยครับใช่เพราะปกติก็จะเข้าวัดเข้าวัดปกติเข้าวัดทำบุญไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ครับ ครับ เข้าจริงเข้าจริงๆ อันนี้พูดจริงเข้าจริงๆครับ
ครับ
อ่ะให้ฝากกิจกรรมกิจกรรมหน่อยครับฝากฝากอีกทีนึงฝากกิจกรรมหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับมาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเยอะๆนะครับก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่
ครับ
Official ของ ซี เจ มอร์ ครับผม
ใช่ครับ ก็จะมีสอง สองวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมง่ายๆครับ วิธีการแรกก็คือซื้อสินค้าจากทาง ซี เจ มอร์ ครับ ครบ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งใบเสร็จ แล้วก็ แอดไลน์ Official ซี เจ มอร์ครับหลังจากนั้นเนี่ยกดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ครับ
ครับ
แล้วก็อีกวิ- อีกวิธีหนึ่งครับ ก็เป็น Challenge ใน TikTok ครับ ก็เข้าไปร่วมทำกันได้นะครับ แล้วก็
ครับผม
มาร่วมกิจกรรมดีๆไปกับพวกเราทุกคนนะครับหวังว่าจะได้เจัอกันนะครับ
คร บ ฝากด้วยนะครับ
อ่ะขอถึงซีรีส์เนาะ
ครับ
ครับ
pilot สองล้านวิวแล้ว
โอ
ใช่
้ ขอบคุณครับ
เป็นไงคะเป็นไง
ครับก็เออดีใจครับที่กระแสตอบรับดีอะไรเงี้ยมีเหมือนมีมีคนรอดูเยอะอะไรเงี้ยครับใช่พวกเราก็ตอนนี้ก็คือทำงานกันอย่างหนักหน่วงมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนะอยากให้มันออกมาดีที่สุด
ครับ ครับ ใช่ครับ
ครับผมใช่ให้ให้สมกับที่ทุกคนรอคอยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ เรียกได้ว่าทุกคิวถ่ายที่เราไปเนี่ยก็คือทุ่มเทเต็มที่ แล้วก็ตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุดครับ
ครับผม
อย่างล่าสุดที่เราไปถ่ายกันมา ก็มีซีนเดือดๆอยู่เหมือนกัน
ครับ
ในชีวิตคืออะไรคะ
ฮะ
ซีนฮอตในชีวิตคืออะไรคะ
ซีนฮอตในชีวิตคืออะไรเหรอครับ
โอ้โห
ไม่อยาก spoil เลยอยากให้ทุกคนไปรอติดตามครับ
เขา spoil ในทวิตเตอร์เรา เขาก็ spoil เออเราอยากได้ยินจากปากเรา
เออ เขาบอกว่าแซ่บนัวอะไรต่างๆแล้ว
เออ
เสื้อซีนนั้นเสื้อเขาตังเป็นรอยสักอย่างหนึ่งเขาก็เลยถอดมาเช็ดให้เฉยๆครับ
เธอ
อ่า
ซีนไหนนะ
ที่เขาลง Official Twitter
อ๋อ
เสื้อเพื่อนเปื้อนครับก็เลยเอามาเช็ดให้ครับ
อ่า อันนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มมาคือจริงๆอาจจะมีเยอะกว่านั้นหรือเปล่า
ครับครับ เป็นแค่น้ำจิ้ม Twitter แซบแค่ไหนของจริงแซบกว่านั้นอีกจริงๆพูดจริงๆ
โอ้ การันตีความแซ่บโดย
ข้าวตังเลย
โดย หรอการันตีโดยคุณเลยเหรอ
เดี๋ยว
จริงๆโดยผมเลย
เราจะเป็นคู่จิ้นสายแซ่บเหรอหรือยังไง
ผมว่า
เปลี่ยนแล้วขอ
การันตีโดย
อ่ะเป็นมวลรวมมวลรวมอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ครับใช่
มวลรวมแล้วกันครับ
พริกกี่สวนกี่เม็ดจ้าความแซ่บของ
โหจริงๆตั้งแต่เล่นมาผมว่าเรื่องนี้คือสุดๆแล้วนะครับในในชีวิตผมเลยนะ
อุ้ย ครับใช่
เพราะว่าเหมือนกับเป็นซีซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกด้วยที่แบบเหมือนโตเต็มที่แล้วเหมือนแบบได้ได้ใช้ชีวิต
เหมือนตอบเต็มที่
ไม่ใช่
เหมือนเหมือน
<laughs> ไม่คืออย่างเรื่องก่อนๆเนี่ยอย่างเรื่องก่อนๆเราเล่นเป็นแบบ
ว่าโตแล้ว
เป็นนักเรียน
นักเรียนวัยมัธยมต้นมัธยมปลายครับแต่อย่างเรื่องนี้เนี่ยเราเล่นเป็นแบบมหาลัยเหมือนกับ
ครับ
เออ
เป็นวัยที่กำลังได้ลองใช้ชีวิตจริงๆครับ
ครับก็เป็นอีกบทบาทที่ที่ที่พวกเราโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับ
ใช่ครับ ครับ
ตอนที่รู้ว่ามันจะต้องมีอย่างเงี้ย ตื่นเต้นหรือตกใจไหมโอ้มันจะต้องแซ่บขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
จริง ตื่นเต้นครับแอบแอบกังวลจริงๆแอบกังกังวลเพราะว่ากลัวกลัวว่าเราจะ
ทำออกมาได้ไม่เต็มที่
เออทำออกมาได้ได้ได้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ามันเหมือนแบบเปลี่ยนเปลี่ยน character เปลี่ยนบทบาทไปด้วยแบบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ก็มีความกังวลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่สุดท้ายแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะเออทางพี่นิวพี่โจเองก็แบบคอยคอยคอยช่วยคอย
character ครับ
support ตลอดครับ
ใช่ครับ
ความความแซ่บนั้นกี่ take คะ
ครับ
ความความฮอตแซ่บนั้นกี่ take คะที่
มันหลาย take ครับเพราะว่ามีหลายซีนครับ
เออ ซีนที่เขา spoil รูปออกมานั้นน่ะ
โอ้ยจริงๆหรอเราเป็นนักแสดงคุณภาพเหรอเพื่อนศิล take เหรอ
ซีละ take ก็พอแล้ว take สอง take ความแซ่บ ความแซ่บมันอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ
เออ
เออผมส่งดีแหละเอาจริงๆเอาจริงๆแต่ผมว่า
ครับ
partner ที่ดีมันทำให้การแสดงมันส่งเสริมกันด้วยครับ
เออ
ครับครับใช่นอกนอกจากความแซ่บก็ยังมีอีกหลายรสชาติเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่าเรามีแต่ความแซ่บไม่ใช่ไม่ใช่
เอ อ ใช่มีเส้นเรื่องด้วยครับมีความสัมพันธ์ของตัวละครต่างๆด้วย
ใช่มีมีหลายอย่างให้ติดตาม ครับใช่
จะได้ดูกันอะไรเมื่อไหร่ยังไงจ้าเรื่องนี้
แฟนๆจะตั้งตา
แฟนๆต้อง
น่าจะได้ดู
คาดว่า
เร็วๆนี้ครับน่าจะช่วงสิงหาคมครับ
ครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้มาก
ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเดือนเดียว
ครับผม
อ่า พูดถึงก็เออเขาตังน้องเพิ่งมีน้องแมวตัวใหม่ใช่ไหม
ครับใช่ครับน้องหวานจ่อยครับหวานจ่อยเออเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปรักษาอยู่ครับเพราะน้องน้องเป็นเชื้อราอะไรอย่างเงี้ย
วันจอย ครับ เมื่อเช้าเพิ่งอวดรูปอยู่เลย
ใช่ใช่ก็ใช่เพิ่งเปิดรูปอวดให้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับคุณหมอคุณหมอถ่ายส่งมา
ไปได้มายังไง ตัวนี้ไปได้มายัง
จากฟาร์มครับใช่จากฟาร์มจากฟาร์มก็เห็นรูปอะไรเนี่ยแหละครับชอบชอบส่องครับใช
ครับ
่ หวานจ๋อยเหรอถ้าไม่หวานจ๋อยจริงๆอ่ะ คิดไว้หลายชื่อครับจริงๆอยากได้ชื่อชื่อแมวภาษาไทยที่เขียนภาษาอังกฤษออกมาแล้วแล้วแบบดู
คอน
ดู
คอน
มีมีความแบบ
เฟิร์สยังไงอ่ะ
เดี๋ยว
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันคือ concept การตั้งชื่อของข้าวตังครับอย่างมันโถมันโถชื่อภาษาไทยชื่อภาษาอังกฤษก็จะเป็นมันโถ
มอนโทร
มันโถมันโถวันจอยก็จะเป็นแบบชื่อภาษาอังกฤษก็เป็นวันจอย
เออ ฟานฟาน
ฟันจอยฟันจอย
ฟานจอยฟานจอยครับ
อย่าอย่าบัตชื่อภาษาไทยก็จะเป็นหวานจอย
อ่านอะไรอย่างงี้
หวานจ่อยครับ
ก็จะมีแบบ
ใช่จริง
ไฮป์การตั้งชื่อประมาณนี้
เคยเคยเล่นกับหวานจ่อยอะ
ยังไม่เคยเจอเลยครับเพราะว่าน้อง
ใช่น้องรักษาอยู่
น้องรักษาอยู่ครับ
ใช่ก่อนก่อนที่จะไปเจอเดี๋ยวเดี๋ยวน้องติดกันแล้วก็จะรักษายาวกันไป <laughs> ครับผมใช่
มีโอกาสไปดูแมวที่ห้องก็บ่อยไหมคะ
ครับ
ล่าสุดเขาเพิ่งถ่ายงานไป
เอ อ
ล่าสุดผมเพิ่งเจอมันโถไปเองครับมันโถลืมผมไปแล้วครับทุกคน
อ่าอ่ะเราเราเราไม่ดวงตกอยากไปเลี้ยงเองบ้างเหรอ
ล่าสุด
เออ
แบบเล่นกับแมวคนอื่นเราไม่คิดจะเลี้ยงเองบ้างเหรอ
จริงๆแล้วจริงๆเฟิร์สเคยมีความคิดนะครับว่าอยากจะเลี้ยงสัตว์หรือเลี้ยงเลี้ยงอะไรก็ตามแต่ว่าพอกลับมามองจริงๆเหมือนกับเราก็ยังไม่ค่อยมีเวลาดูแลน้องให้ดีมันก็เลยแบบ
ครับ
ยังเรียกลาไว้ก่อนดีกว่ารอให้เรามีเวลาดูแลน้องเต็มที่ก่อนแล้วค่อยรับน้องมาเลี้ยงดีกว่าครับ
ก็อาศัยเล่นกับ
ครับ
ก็ใส่เล่นก่อน
ของคนอื่นไปก่อน
เล่นกับน้องไปก่อนเล่นกับมอนโชมอนโช
มอนโซ
ลองชวนซิให้ไปดูแมวที่ห้อง
ไปก่อน
อะไรนะครับไปดูแมวที่ห้องเหรอครับ
โอ้โหชวนแบบนี้เลยเหรอ
เขาเขาเขาเป็น day one อยู่แล้วเขาเป็น day one ของมันโถอยู่แล้วเขาไปรับเขาไปรับมาด้วยกัน
เดวันมันโถปัจจุบันมันโถลืมแล้วแมวที่เคยหลับอยู่ในอ้อมอกลูบหัวเนี่ยเล่นด้วย
<laughs> เอ้ย มันโถหลับง่ายมากเลยนะตอนเขาลูบหัววันแรกนะครับวันแรกใช่
แต่ล่าสุดเอามาถ่ายจีด้วยกันน้องมันโถ
ทำหน้ายังไงนะ
ทำหน้าแบบแล้วก็แล้วก็จะกระโดดหนีผม
<laughs>
ก็ต้องไปเจอบ่อยๆไง
ก็เจอบ่อย
เออน้องก็จะได้
อ่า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 
ชวนซี
ชวนซี
ชวนไปเจอหน่อย
ชวนไปเจอเหรอที่ห้องเรามีมอนสเตอร่าใบด่างนะ
ๆอ่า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 เออมีค่าขนมให้น้องไหมล่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยวซื้ออาหารไปให้ละกัน
เออ
ให้เป็นเงินกลัวไม่ถึงน้องครับ
เอออ่ะแล้วนอกจากนี้ก็จะมีแฟนมีตด้วย
มันมี อ่ะ
ที่ฮ่องกงกับไทเปของเฟิร์ส
ครับ ใช่ครับฮ่องกงกับไทเปครับ
ครับใช่ครับที่ฮ่องกงกับไทเปต้นเดือนหน้าครับก็ใกล้แล้วครับตอนนี้ก็เริ่มมีมีมีการเตรียมตัวซ้อมกันแล้วครับใช่ครับ
ครับ เตรียมตัวกันแล้ว ใช่ครับ
บินสองประเทศติดๆกันเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ความพิเศษแตกต่างกันยังไงคะ
เอ่อจริงๆเป็นครั้งแรกที่พวกเราไปตรงนั้นด้วยครับก็ทั้งฮ่องกงและไทเปเลยก็รู้สึกตื่นเต้นครับจริงๆรู้สึกว่ามันพิเศษแล้วอุ้ยมัน
ครับ
spoil ได้ปะ
ฮะ
spoil ได้ปะ
ไปเหอะเปิดเราหลายรอบ
อ่ะ
ได้แล้วแล้ว
เราหลาย
เออผมว่าผมเป็นคนขี้โป๊เหมือนกันนะ
เออเราโป๊หลายรอบแล้วเฟิร์สไม่
เออ
ใช่
เป็นไร
คุณตอบแล้วกันผมไม่ตอบเลยละ
อะไรคุณจะ spoil เรื่องอะไรอ่ะ
เอาก็ตังก็ตัง
ไอ้นั่นอ่ะ
ฮะอ่ะ
เพลงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเพลงเพลงก็
เพลง
ใช่ใช่ครับใช่ก็จะมีแบบเปลี่ยนภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เออโชว์ก็อาจจะแบบเป็นโชว์ที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่ก็ตื่นเต้นนะเอาเอาจริงๆแล้วอ่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เรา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 ได้บินบินแบบยาวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ใช่ครับ ยังไม่เคยเห็นครับ ตื่นเต้นตื่นเต้น ใช่ครับสองประเทศติดครั้งแรกก็ตื่นเต้น
ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
แฟนๆที่นู่น feedback ขนาดไหนพอรู้เลยไหม
โอ
เหมือนบัตร้จะขายหมดแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยสนับสนุนพวกเราสองคนเป็นอย่างดีครับก็พวกเราสองคนนะครับจะตั้งใจเติบโตไปเป็นอย่างดีครับ
บัตรโซเอา ครับใช่ใช่ ครับ
แต่เราที่โตเต็มที่นะ
<laughs> ครับเติบโตเต็มที่ครับ
ครับ
อ่ะ
โอ
โอ
ครับผม
เค
เคขอบคุณเฟิร์สข้าวตัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่าถ่ายรูป
เปิดนะ
Welcome to Star Society.